ทีนี้การฝากครรภ์จะต้องไปฝากครรภ์ที่ไหน โรงพยาบาลปกติทั่วไป สถานีอนามัยใกล้บ้าน หรือหน่วยงานการแพทย์อะไรยังไงได้บ้างครับตอนนี้
ก็หน่วยบริการทางสาธารณสุขทุกที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลคลินิกนะครับ
ครับ
หรือแม้ก็โรงพยาบาลสถานีอนามัยตำบลอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ
ครับผม อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าการฝากครรภ์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของนะครับ การตรวจร่างกายเจาะเลือดนะครับการตรวจอัลตราซาวด์ซึ่งเดี๋ยวนี้หน่วยบริการพื้นฐานเนี่ยเขามักจะทำตรงนี้ได้
ครับผม ครับผม
ถ้าตรงไหนที่เขาไม่สามารถจะรับได้ก็ควรจะเลือกนะครับ
ครับ
หน่วยบริการโรงพยาบาลคลินิกนะครับ หรือสถานบริการสาธารณสุขที่ใกล้บ้านไว้นะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเวลาเกิดปัญหาโดยเฉพาะเกิดปัญหาฉุกเฉินอะไรที่เกี่ยวกับทางสูติศาสตร์ทางการตั้งครรภ์เองหรือสงสัยว่าตัวเองติดเชื้อโควิดเนี่ยเราจะได้ไปปรึกษาเขาได้นะครับ
อืม ครับผม ครับผม
เพราะว่าการมาออตามโรงพยาบาลใหญ่ๆนะครับ โรงพยาบาลมหาลัยหรือโรงพยาบาลสาธารณสุขใหญ่ๆ
ครับ
บางครั้งเนี่ยอาจจะไม่สะดวกในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าเรามีคนไข้ที่มาขอรับการรักษา
อืม
หรือว่าสงสัยว่าติดเชื้อโควิดเนี่ยค่อนข้างมากเลยครับ
ครับผม